สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาแอบดูลูกสาวทำกับข้าวค่ะ ทำอะไรเนาะ
พิซซ่า <laughs> สวัสดีค่ะ พ่อมาพอดี เที่ยง
เที่ยงพอดีเลย ทำเผื่อพ่อไหมลูก มาแอบดูลูกสาว
ใครมาบ้านเรา
มาแอบดูลูกสาวถ่ายคลิป
ทำอาหารรอพ่อ
<laughs> ทำอะไรก็ยังไม่รู้เลย แอบดูลูกสาวทำกับข้าว
เมนูขนมปังอร่อยเมื่อวาน
กินแล้วกินขนมจีนอาชา
อ้าว ไม่ต้องกินนะ
ก็เป็นอาหารว่างก็ได้ มันเหมือนอาหารว่าง อ่ะทำไปเลยลูก
อย่าลืมโอนตังให้พ่อ5494ค่าภาษี ใบเสร็จ ค่าภาษีเนี่ยมันหมดเขตที่30อ่ะ
ภาษีอะไร
ภาษีที่ดิน แต่เขาไม่ระบุโฉนดมา ใบหนึ่ง
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรมันรวมหมด
5494เขาบอกว่าที่
ค่ะดูลูกสาว
จะกินหรือยัง หอมหวนชวนรับประทาน ลูกสาวก็ถ่ายเหมือนกันนะคะ
เป็นของว่าง เดี๋ยวบ่ายๆพ่อก็เข้ามา
อุ้ยชีสยืดแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ว้าว หอมมาก
น่ากินมาก
หอมมากเลย
ต้องกินตอนร้อนๆนะ เดี๋ยวเราจะ แต่จริงๆเราโรยออริกาโน่ไปเลย เพิ่มความหอม เราก็จะโรยอีก ว้าวใส่พริกไทยผิด เดี๋ยวอันนี้เป็นของหนู แต่จริงๆมันก็ต้องเป็นพริกไทยได้
ใส่ผิด
แล้วขวดมันเหมือนกันเลย แต่หนูกินหนูก็ใส่พริกไทย
ไม่เหมือนกันเหรอ ทำไมขวดเหมือนกัน อ๋อ นี่พริกไทยป่นเหรอ ทำรูปแบบคล้ายกันแม่ก็หลงอยู่เลย
นี่ เสร็จเรียบร้อย ถ่ายรูปแบบ น่ากินมากๆนะ แม่บอกว่าแม่อยากกินพิซซ่าหนูก็เลยจัดให้ แต่เป็นพิซซ่าเพื่อสุขภาพนะคะ เราใช้ไข่ แล้วก็ขนมปังซาวโด แล้วก็มีชีสในตู้เย็นพอดี
ว้าว กิน
เดี๋ยวหนูแนบตอนที่หนูถ่าย ตอนนั้นแม่ยังไม่ได้มาถ่าย ตอนที่หนูใส่ของอ่ะ แม่ก็เอาไปใส่นะ
ทำกับข้าว ทำอะไร
ไข่เจียว ไข่ผำขอไปเอาไข่ก่อน
ใช้กี่ฟอง
ใช้5ไปเลยค่ะ เพราะว่าลูกมันเล็กไซส์ M
ตื่นมาก็กิน
หลับแล้ว เป็นอาหารว่างให้พ่อเถอะ
พ่อยังไม่กิน
ชีสมันก็จะเย็นหมดแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราไปทอดไข่ ไข่เจียว กับไข่ผำ มีประโยชน์มากๆนะ
เมนูแปลกสำหรับแม่ เดี๋ยวมาดูลูกสาวทำนะคะ วันนี้ลูกสาวทำให้กินนะคะ นงรักไม่ได้เข้าครัวมาหลายวันเลย
<laughs> ว้า
ได้กินฝีมือลูกสาวทุกวัน
นี่นะคะ เดี๋ยวตีไปเลยค่ะ
ไข่ฟองเล็ก เยอะกว่านั้นก็ได้
ซอสนิดหนึ่ง
ว้าว ฝีมือมากนะนี่ กล้าตีไข่
ใช่แล้วดูไข่ผำเราค่ะ
<laughs> ชำนาญการ
ที่เราได้จากตลาดตอนเย็นเมื่อวานนี้
ชำนาญการมากๆ
แต่เราจะใส่ไป
ดูหน้าตาใกล้ๆ ลักษณะใกล้ๆนิดนึง โอเค
มีประโยชน์มากค่ะ ใส่ไปสัก3ช้อน ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าแม่จะไปทำอะไรนะคะ
แม่ไม่เคยทำสักทีนะ
ว้าว
เคยกินแกง ย่าแกงให้กินอร่อย ใส่เยอะได้ไม่ใช่
แต่ว่าเราชอบกิน มะเขือเทศ กับหอมใหญ่ก็ใส่ลงไปนะคะ หอมแขก นี่ค่ะ น่ากินไหม โอเค
ไข่ผำมันจะฉ่ำน้ำอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ลืมตั้งกระทะไว้ก่อน แม่เคยบอกว่าเจียวไข่ให้ใส่ มะนาวเหรอ ใช่ไหม
ใส่มะนาวมันจะฟู ทำให้ไข่ฟู
ใส่นิดนึง ขอใส่มะนาวด้วย ขอเก็บไข่ไปทิ้งก่อนนะจ๊ะ อันนี้เป็นกระทะที่เราดาวไข่เมื่อกี้มันก็เลยเปื้อนนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมัน นิดหนึ่งน้ำมันมะกอก
กระเทียมเหรอ โอเค
เศษไข่ดาว โอเค ยังไงจ๊ะ ไข่เขียว
ไข่ผำ เป็นสาหร่ายน้ำจืดเหรอ
มีประโยชน์มาก เขาบอกว่ามันเป็น superfood เป็นแหล่งอาหารที่ มีประโยชน์มาก เวลาไปตามห้างเดี๋ยวนี้มีขายแล้วในแมคโครในโลตัสอะ
ถ้ายังไม่ร้อน มา ไฟแม่เบาๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรง
ในห้างแพงมากเด้อ สุดๆ
แรงแล้วล่ะไฟวันนั้นไฟไม่แรงเพราะว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันพับ สายยางพับไฟเลย แก๊สเลยออกมาไม่เต็มที่
ขอถ่ายเครื่องดูมั้ง อีกหนึ่งเมนูนะคะ ไข่เจียว เขียว ไข่เจียวไข่ผำ ไม่เคยกินแล้วสิ
ไม่เคยกินแม่ก็ครั้งแรก
หนูก็ไม่เคยกินเหมือนกันล่ะ หนูเห็นเขาทำ
ข้างล่างจะไหม้ไหมล่ะ
ไม่แม่จ้า อุ้ยดูสิ งามไหม เนี่ยดูดิ
เหมือนขนมบ้าบิน
เหมือนชาเขียวเลย ดูดิ โอ้อะไร <laughs> มีตัวอะไร
แดดแรงไงไฟจะแรงฝั่งนี้ หอมหอม
แต่ว่ามันจะทำยากนิดนึงนะ
หอมมากๆเลยหอม
ไม่มีไข่ผำมันอาจจะเละ อร่อยแน่ <laughs> อร่อยไหมไม่รู้แต่มีประโยชน์แน่ รอกินได้เลยนะคะ
เราจะดูตอนจบ
เดี๋ยวเราจะพลิกละ จะได้เรื่องไหมเนี่ย โอ้โห น่าจะไม่เป็นแผ่นนะคะ
เป็น
เหรอ
ให้มันเซ็ตตัวก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เนาะ อีกนิดนึงเนาะ ให้พลิกทีละอันก็ได้ นี่
เหลืองสวยซะด้วย
พลิกทีละครึ่ง นี่ นี่
โอเคเกือบ จะดำอุ้ยกำลังสวย สีเหมือนชะอมไข่
เขียวๆ โอ้โหคนน่ากินนะ
หอมด้วย
เดี๋ยวหนูจะไปเพิ่มความหอมก่อนนะ ใบโรสแมรี่
หนูไม่เด็ดเป็นใบๆแล้วลูก
ไม่เอากินจ้าใบนี้มันกินไปได้
หอมแล้วนะ
ต้องโดนกระทะหน่อย อย่างเงี้ย
ข้างล่าง
ลืมเอาใส่ตั้งแต่แรกอืม
กลิ่นมันหอมมากเลย
ใช่
ใช่ใบเดียวกับที่ในขวดไหม
เอออันนั้นออริกาโน่ นี่โรสแมรี่ แต่ก็เป็นแบบเหมือนสมุนไพรบ้านเราอะให้กลิ่นหอม
อืม
น่าจะดีนะ
หอมหอมหอม ปกติมันก็อร่อยนะ แกงไข่ผำอ่ะอร่อย กรุบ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  พอละ
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
อืม
ไปตักก่อนนะ โอ้ โอ้
ว้าว
โอ้
สีสันเหมือนชะอมไข่ทอด
เนาะ อืม
อืมหอมมาก
หอมสุดๆอ่ะ ดูสิ เห็นควันไหม
ไปรีบไปชิม
ไป โอ้ยไปทอดไข่มามันจะยืดอยู่ไหมอ่ะ อื
เย็นละมันยังไม่เย็นแต่ว่าชีสมันเย็น
ม อืม
ชีสมันเย็นง่าย
อืมอร่อยมาก
เสียงแมวตัวนี้ เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวมาจากไหน มีแมวจรมานะคะ
อืม
มาได้2-3 วันแล้วเจ้าเหมียว
เราจะมาชิม
พ่อตั้งชื่อให้สีหมอก
ไม่ใช่มันชื่อบุญรอด
บุญรอดตอนแรกเรียกสีหมอก
เดี๋ยวเป็นคนตั้งบุญรอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี้นะนั่นน่ะคนนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ว้า อย่าเพิ่งคนกินอยู่
<laughs> ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหิวมาเลย
ชิมไข่ผำครั้งแรก
อืม
หนูไม่เคยกินไข่ผำมาก่อน ไม่มีรสชาติ
ไม่รสชาติเป็น
รสชาติไข่ผำอ่ะ
จืดๆรสชาติจืดๆเหมือนสาหร่ายเหมือนเทาอ่ะ
แต่ว่า ไม่มี texture อะไร คิดว่าเคี้ยวไปแล้วมันจะเหมือนไข่กุ้งอ่ะ ไม่เหมือน
เล็ก มันลูกเล็กไง
อืมอร่อย อืม อร่อย
อร่อยทั้งสองอย่างเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค แอบถ่ายนึกว่าลูกทำอะไรนะทีแรก กลิ่นมันหอมไง
ใช่
กลิ่นอันนี้หอมอันนี้อะไรนะ ไข่ ขนมปังกับไข่หลายอย่าง พิซซ่าแหละ เมนูสุขภาพของลูกสาวนะคะวันนี้ กินกับข้าว
ใช่เดี๋ยวเราคอยดูว่าจะมีเมนูอะไรต่อไปขอกินก่อนนะคะ
กินด้วยกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ต้อง แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้เป็นเมนู
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวทำให้กินหลายวันแล้วลูกสาวทำให้กิน
คลิปได้กี่นาที
<laughs> ยังไม่ได้ดูเลย
ได้แกงไข่ผำกันเหรอ
โอเคค่ะ ต้องไปดู วิธีทำกับย่าก่อน
เหมือนแกงอันนี้เลยแกงหน่อไม้อะแต่ใส่ไข่ผำอะใส่ใบยะนางใส่ปลาร้านิดนึงแซ่บ
ใช่ไหมโอเค
ไม่เคยกินนะแต่ว่าคิดเอา
เอา <laughs> โอเคแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โหเผ็ดเอ้ยไม่ใช่
อืม
พิซซ่าลูกสาวเย็นแล้ว
อร่อย
พ่อบอกอร่อยเจนนี่ พ่อบอกอร่อย พ่อ ไข่ผำลูกก็อร่อยนะ
นี่เหรอ
แต่ลูกเจียวใส่ไข่ แต่พ่อกินขนมจีนมาแล้ว
ได้
อร่อยไหม อะไรอีก
อะโวคาโด
น้ำผึ้งแท้พ่อนั่นน่ะ
อุ้ย ทำไมตรงนี้มันเขียว
โดนไอ้นั่นน่ะ โดนน้ำโดนเย็นๆแล้วมันจะเป็นสีนั้นอะโวคาโด
อร่อยไหมล่ะ อันนี้ไข่ผำ ไปแล้วนะจ๊ะ
แอบดูเนื้อทุเรียน
กูแข็ง
อ้าวแล้วมันมีกลิ่นแล้วอ่ะ
ทุเรียนซื้อมาเมื่อวานนะคะยังไม่สุก <laughs> เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
แข็งนะ เขาเก็บไว้ มันมีกลิ่นจริงๆลองดูสิ
เอามาจิ้มฟันอันเนี้ย
ไม้จิ้มฟันจิ้มไว้ที่บ้านมีไม้จิ้มฟันที่ไหนนะจ๊ะคุณพ่อไม่มีหรอก
แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดี หลายแค่แล้ว
หลายสวัสดี หลายสวัสดีแล้วไปแล้ว
เห็นตาดอกจิ